วันนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร หญิงเก่งหญิงแกร่ง หญิงที่สู้ชีวิต และก็ท่านสู้เพื่อเกษตร ท่านสู้เพื่อ ท่านสู้เพื่อ ใช่ไม่ใช่ จริงไม่จริง ถ้าจริงปรบมือดังๆต้อนรับนะครับท่านประธานวิยดาพลประสิทธิ์ครับ
วันนี้นะคะมันเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่มีท่านอาจารย์ทุกๆท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์คำตันนะคะโค้ชพี่หยงผอ.เก่งนะท่านอาจารย์ฉลองรัตน์นะคะ พี่อมรนะคะแล้วก็น้องซุนนะคะผอ.โต้งนะคะท่านอาจารย์ คุณหมอปัดนะคะแล้วก็พี่ๆทุกๆท่านนะคะที่เดินทางมาจากทั่วทั้งประเทศนะคะที่เข้ามาฝึกอบรมในวันนี้นะประธานก็ขอเสียงปรบมือคืนกับทุกท่านนะคะ แล้วก็ เอาง่ายๆนะคะประธานพูดกับคุณหมอปัดเมื่อคืนว่าประธานเป็นโรค SME นะคะเป็นโรคใหม่ค่ะเป็นโรคกลัวคน เป็นโรคที่ไม่คุยกับใครนะคะ
โรคทันสมัยด้วยนะครับ
ค่ะโรค SME ค่ะประธานจะเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองมากนะคะคือติดกล้องวงจรปิดใครเข้าไปในออฟฟิศเห็นจอวงจรปิดประธานหรือยังคะ บอกว่าวันธรรมดาจันทร์ถึงเสาร์ขอโทษนะคะมึงล็อกประตูโรงงานเลยนะกูไม่รับแขก ถ้าใครไม่ได้นัดกูโกรธ กูไม่อยากคุยกับใครกูกลัว <laughs> นะคะนี่คือโรคที่ประธานเป็น คือวันแรกนะคะต้องขอเล่านิดนึงว่าท่านอาจารย์คำตันขอเบอร์โทรประธานประธานกลัวอาจารย์คำตันนะ จริงๆอ่ะถ้าเป็นประธานบริษัทอื่นเนี่ยเขาจะเห็นแม่ทีมหรือใครขอเบอร์โทรเขาเนี่ยเขาจะรีบให้ทันทีเลยนะคะยิ่งเจอคนผู้นำเก่งๆเขาก็ยิ่งอยากจะคุยด้วยเพื่อที่เขาจะได้แบบหาขายสินค้าเขาให้ได้แต่ไม่ใช่ประธานนะคะวันนี้ค่ะอาจารย์คำตันท่านมากับพี่หยงประธานก็จะไม่คุยกับใครนอกจากคุยกับพี่หยงเท่านั้นนะคะวันนี้ประธานเป็นคนหนึ่งค่ะที่ไม่ทำงานข้ามหัวใครเลยวันนี้ประธานเป็นแบบอย่างนะคะวันนี้ประธานจะคุยกับน้องซุนเนี่ยประธานต้องโทรหากะด้าก่อนกะด้าประธานขออนุญาตคุยกับน้องซุนได้ไหมเรื่องนี้เรื่องนี้มันคือเรื่องจริงใช่ไหมซุน ประธานจะไม่มีการที่ว่าอยู่ๆโทรลงข้างล่างเลยจะต้องบอก upline เขาก่อนขนาดประธานเป็นประธานบริษัทประธานยังให้เกียรติผู้บริหารที่แนะนำมา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสายของพี่อมรศักดิ์ประธานก็จะสื่อสารที่พี่อมรแล้วก็พี่โชคตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ไม่เคยโทรหาพ่อธนกฤษโดยตรง แจ้งพี่มอนก่อนนะคะขออนุญาตพี่อมรก่อนนะคะขอเจ้าของเขาก่อนนะคะ อาจารย์ฉลองรัตน์ก็เหมือนกันค่ะวันนี้นะคะประธานเป็นคนที่ทำงานเป็นขั้นเป็นตอนนะคะเชื่อไหมคะว่าประธานดูแลพนักงานในโรงงาน100 กว่าคนนะคะมีทั้งผู้ต้องขังนะคะแล้วก็มีทั้งบุคลากรทั่วไปมีทะเลาะกันทั้งออฟฟิศโรงงานฝ่ายผลิตฝ่ายสำนักงานฝ่ายขายไม่เข้าใจกันแต่ทุกครั้งที่มีเรื่องไม่ดีเข้ามาในหู เราจะไม่ตัดสินทันทีนะคะเพราะว่าลุงโต้งเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของประธานประธานจะโทรหาลุงโต้งตลอดลุงโต้งมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเราจะจัดการอย่างไรเพื่อให้ทุกคนไปต่อร่วมกันได้นะพนักงานเนี่ยถ้าประธานเป็นคนที่บอกว่า ลูกน้องคนนี้มาพูดแล้วไปจัดการเลยเนี่ยพังนะคะแต่วันนี้เราเลือกที่จะสื่อสารนะคะหาจุดยุติว่าให้เขาทั้งสองฝ่ายทำงานร่วมกันได้ระหว่างออฟฟิศกับโรงงานเราอย่าลืมนะคะว่าผู้ต้องขัง กับคนทั่วไปเนี่ยทัศนคติเขาไม่เหมือนกันนะเขามาจากที่ที่มันก้าวร้าวอะค่ะเชื่อไหมคะน้องๆบอกว่า ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตติดคุกมา 5-6 ปีไม่เคยมีใครมีความเมตตาต่อผู้ต้องขังเหมือนประธานเลยทุกครั้งเวลาเข้าเที่ยงกับเข้าค่ำประธานจะเดินดูตลอดเลยว่ากินอิ่มไหมกินพอไหมนะคะเขาบอกว่าเขาอิ่มเขาพอนะนี่คือสิ่งที่เราต้องดูแลนะคะวันนี้ประธานไม่ได้ดูแลแค่ ต้นน้ำอย่างเดียวยังดูแลกลางน้ำด้วยนะคะวันนี้แม้แต่ลูกๆของพนักงานนะคะเราก็ไม่ได้บอกว่า ลูกของประธานต้องเรียนโรงเรียนที่ดีลูกของพนักงานก็ต้องเรียนโรงเรียนเดียวกันด้วยนะ รถรับส่งก็ของบริษัทนะคะคือไม่มีข้อจำกัดเลยว่าลูกเขาลูกเราคือเราทำให้เห็นเท่าเทียมกันหมดนะคะแล้ววันนี้พอเรามาสู่ตลาดปลายน้ำนะคะประธานก็เลยมองว่า เราเนี่ยขายในระบบเดิมเราขายไม่ได้เรายอมรับเลยนะคะว่าคุณลองมองคุณอาจจะมองว่าแม่ค้าออนไลน์คือไอดอลนะคะแต่วันนี้ประธานมองตามหลักเศรษฐศาสตร์เลยว่า ถ้าแม่ค้าออนไลน์เหล่านั้นเขาหยุดไลฟ์สดวันไหนรายได้เขาไม่เกิดจริงไหมคะ เขาต้องขายทุกอย่างสมัยก่อนแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งขายสินค้าเพียงอย่างเดียวก็รวยเป็นมหาเศรษฐีจริงไหมคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเราลองดูนะคะยกตัวอย่างเลยนะคะแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังพรพ แม่ดากาฟาบางฮาซัน ไม่รู้แหละกี่คนต่อกี่คนที่มีตัวตนบนโลกออนไลน์ทั้งหมดเขาไม่ได้ขายสินค้าอย่างเดียวแล้วนะคะเขาเอาสินค้าไม่รู้อะไรต่ออะไรมาขายถามว่านั่นคืออะไรคะคือต้นทุนของเขานะคะถ้าเขาไม่ขายปุ๊บเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้เพราะอะไรคะเพราะการแข่งขันการตลาดออนไลน์คือค่อนข้างจะสูงมาก แล้วทีนี้ค่ะถ้าร้านไหนกว่าทุกคน search ราคาไหมคะถ้าราคาแตกต่างกันนิดเดียวเขาซื้อไหมคะ แค่ค่าจัดส่งฟรีเนี่ยเขาก็ไปแล้วจริงไหมคะเขาไม่ได้สนใจทิชชู่เนี่ยค่ะมีทุกเจ้าเลยที่ประธานเอ่ยชื่อมา ของเล่นเด็กรถจักรยานมีทุกอย่าง ถามว่าวันนี้แม่ค้าพวกนี้เขาไม่ได้ใช้เงินซื้อสินค้ามาก่อน เขาใช้เครดิตค่ะ เพราะเขามีความน่าเชื่อถือ ถามว่าความเสี่ยงไหมคะ เสี่ยงนะคะ ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยสินค้าที่อยู่ในสต็อกขายไม่ได้เลย เขาบางบิลมาเนี่ยคุณต้องหาเงินจ่ายเขานะคะ วันนี้พวกแม่ค้าออนไลน์เท่ากับเป็น self-employed ที่ต้องแบกรับความเสี่ยง จริงไหมคะ แต่วันนี้ค่ะ บริษัทเรารู้เท่าทันตัวเองค่ะ ไม่ยอมจมน้ำตายเด็ดขาดนะคะ ประธานเป็นคนหนึ่งเลยนะคะ ที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะตายเนี่ยจะไม่ยอมให้ตัวเองตายนะคะ ทุกครั้งนะคะนักเศรษฐศาสตร์ที่ดีจะต้องรู้ชะตากรรมของตัวเองล่วงหน้าไม่ต่ำกว่า 3 เดือน ประธานบอกกับลุงโต้งเลยนะ วันนั้นลุงโต้งมาไม่กลับเลย เที่ยงคืนตีหนึ่งนะคะ ลุงโต้งถ้าวันนี้เราแก้ปัญหาไม่ได้ อีก 3 เดือนข้างหน้าจะไม่มี IRADA กรุ๊ป แล้วก็จะไม่มีไร่เพชรตะวัน นะคะ คุยกันประธานตัดสินใจทำระบบ ทำไม่เป็น แต่ลุงโต้งบอกว่าเป้าหมายมันชัดเจนถูกต้องไหมลุงโต้ง เป้าหมายคือเกษตรกรจริงไหมคะ ล้านกระปุก ทำไม่เป็นต้องเป็น ทุกคนส่งแผนการตลาดมาให้จ๋าเทิด คุยกันนะคะเที่ยงคืนทุกวันเลยนะคะในกลุ่มผู้บริหารของไร่เพชรตะวันนะหนึ่งในนั้นต้องขอบคุณกระด้านนะคะ กับพี่มาริยะนะคะ เป็นคนที่ไม่ใช่ ต้นน้ำนะคะ แล้วก็พี่พัฒนะคะทำไม่เป็นแต่ก็เต็มใจที่จะมาช่วยนะคะ ประมาณ 3-4 ท่านเองนะ นอกนั้นเป็นต้นน้ำทั้งหมดเลย คิดดูสิคะว่าคนต้นน้ำนี่มันจะเป็นอะไรคะ ไม่เป็นสักงอค่ะ แผนการตลาดนะคะ บอกตรงๆ ปั้นนะประมลเนาะปั้นตั้งแต่เดือนตุลาเนาะ นครพนมน่าจะแตกแล้วนะ <laughs> ตอนนี้นะ ก็ยังไม่แตกสักทีจริงไหมพี่ศักดิ์ พี่ศักดิ์บอกว่าประธานจัดโปรไหนมาก็ไม่มีตังค์ซื้อ เกรงใจประธานไปไหนประธานก็เอาไปด้วย พี่ศักดิ์คะบุญเนี่ยเวลาพระเจ้าเขาจะให้เขาไม่ได้ให้มาเป็นสิ่งของนะพี่ศักดิ์เขาอาจจะให้มามากกว่านั้นทำไมพี่ศักดิ์ประธานไปไหนต้องเอาพี่ศักดิ์ไปด้วย เพราะพี่ศักดิ์เป็นคนดี แค่นี้ค่ะทำไมประธานต้องเอาคนไร่เพชรตะวันไปทุกที่ทำไมต้องเอาไร่เพชรตะวันทำไมต้องเอาแต่คนต้นน้ำขึ้นก่อน เพราะคุณรักฉัน เพราะคุณเลือก ประธานมองว่าพระท่านสอนว่ายังไงคะผัวกับเมียชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ใช่ไหมคะ คนไร่เพชรตะวันนะคะ ประธานบอกตรงๆเลยนะประธานไม่รู้ว่าคุณมาจากบริษัทไหนบ้าง แต่คนของไร่เพชรตะวันนะคะ ประธานบอกว่าไปทางนี้ก็ไปทางนี้ค่ะ คืนนี้ไปทางนี้ก็ไปทางนี้ค่ะ จะอะไรก็แล้วแต่ประธานว่าไปไหนไปหมดจริงไหมคะพ่อหวัน สู้กันมา2 ปีค่ะ จนกระทั่งว่า วิกฤตนะคะใช้คำว่า มัน เคยเห็นไหมคะมะละกอที่ว่ามัน เอาไว้อมแล้วก็หายใจกับน้ำนะคะ จะตายอยู่แล้วอะค่ะ เนี่ย <laughs> ไร่เพชรตะวันก็เป็นแบบนั้นค่ะ ก็ช่วยกันทอกันมาเรื่อยๆนะ จนกระทั่งตัดสินใจทำระบบค่ะวันที่พี่หยงมานะคะเพิ่งคีย์รหัสวันแรกนะคะ <laughs> พี่หยง ประธานนี่นึกแบบนึกในใจเลยว่าขอบคุณตัวเองนะคะที่ตัดสินใจเขียนระบบนะคะเขียนไม่เป็นหรอกเขามาขอเงินอีก2 ล้านค่าเขียนแผนให้ ขี่ทีจังสี่คือสิให้เขาอยู่ติแม่2 ล้านมึงบ่ได้เงินกูดอกว่าสั่นนะ กลับมาเล่าให้ลุงโต้งฟังนัดเจอเขาที่กรุงเทพนะยอมขับรถไปหาเขานะ เขาพูดเขียนแผนนู่นนี่นั่นสารพัดเลยรู้ไหมคะสอนใครสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำค่ะ ประธานนี่แม่จระเข้เลยนะ ฉันนี่เจ้าแม่ SME เลยนะฉันนักเศรษฐศาสตร์คุณพูดมาหนึ่งเนี่ยฉันต่อเป็นร้อยเลยนะไม่ใช่ต่อ10นะคุณพูดมานี่ฉันเห็นหมดเลยนะเห็นอนาคตตัวเองเลยนะมึงไม่ได้เงินกูหรอก2 ล้านมาสั้นนะ อันนี้คือจริงๆเลยนะเสร็จแล้วเขาบอกว่าระบบโปรแกรมเนี่ยเขาขอ300,000ประธานว่า search ใน Google เลยดูนามสกุลเลยคนที่จะมาขายโปรแกรมสำเร็จรูปให้ประธานเนี่ย อ๋อไอ้นี่นามสกุลนี่ถ้ามึงโกงกูนะกูจะปิดเมืองเชียงใหม่ล่ามึงเลยว่าท่านกูไม่มีตังค์ด้วยตอนนั้นเงินแสน2 แสนนี่กูหายากว่าท่านนะประธานตัดสินใจ บิสมิลลาห์ก่อนนะน้องซุนเนาะถ้ามึงโกงกูมึงตาย มึงตายแน่นอนกดจิ้ม enter ไปเขาไม่โกงค่ะเขาส่งโปรแกรมอะไรให้เรียบร้อยไม่เกิน7 วันได้คีย์รหัสนะคะใช้เวลา12 วันประธานทำแผนเสร็จเรียบร้อยนะคะบวกกับท่านอาจารย์ฉลองรัตน์นะคะท่านก็แต่งตลอดเลยค่ะ แก้ตลอดนะคะจนมาสุดท้ายพี่วุฒิค่ะ พี่วุฒิกองทุนนะคะแต่ตั้งชื่อให้พี่วุฒิหน่อยพี่วุฒิไม่มานะอย่าบอกนะประธานนินทาแก้นะคะสวัสดิกองทุนสวัสดิการสงเคราะห์นะคะต้องยกให้พี่วุฒินะคะรักษายอด400 บาทพี่วุฒิก็เป็นหนึ่งในสมาชิกต้นกล้าของเราเหมือนกันตั้งแต่ปี64นะคะไปทุกที่ค่ะไปพร้อมกับพี่อมรนะดีไม่ติดโควิดนะพี่มรเนาะ พี่มรติดโควิดนอนอยู่สตูลตั้งไม่รู้กี่เดือนลุงโต้งบอกว่าไปทำกระท่อมติดโควิดเขาให้นอนกระท่อมจริงๆค่ะกลับมากาฬสินธุ์นะคะรุ่นแรกเลยนะแล้วก็วันนี้นะคะประธานบอกตรงๆเลยว่าต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณต้นน้ำนะคะขอบคุณคนที่เป็นต้นน้ำนะคะประธานบอกว่า อยู่มานี่100 คนพ่อถวันเหลืออยู่90 คนพ่อคิดว่าประธานเจ๋งไหมคะ2 ปีมันออกไป10 คนน่ะ สมน้ำหน้ามันเนาะที่มันไม่ได้อยู่กับเราวันนี้นะคะพ่อนะ นะคะแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะกลางน้ำค่ะพนักงานทุกคนเลยนะคะที่อยู่กลางน้ำเชื่อไหมคะว่าเราเจอวิกฤตถึงขั้นว่าไม่ได้จ่ายเงินเดือน6 เดือน 7 เดือน แต่น้องๆไม่ไปเลยนะคะไม่ไปเพราะว่าเขารักเราเขารักที่นี่เขารู้ว่าองค์กรมันเริ่มต้นใหม่ ป้านีเคยผ่านโรงงานวิกฤตมาแล้วใช่ไหมคะ ใครคิดว่าโรงงานมันโลกสวยคะ โอ้ยนะคะชีวิตเจ้าของโรงงานนะคะยิ่งกว่ากรรมกรก่อสร้างอีกนะคะบอกเลยยิ่งกว่ารองงบประมาณจากหลวงค่ะนะถ้าไม่มีใครมาจ้างผลิตเป็นยังไงคะ ชิบหายค่ะถ้าไม่มีใครจ้างผลิตชิบหายจริงๆนะคะคือตายกับตายค่ะเพราะว่าอะไรโรงงานต้องแบกฟิกคอสคุณเชื่อไหมค่าไฟที่นี่เดือนละ 4-5 หมื่นนะคะเฉพาะที่คุณนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะต้นน้ำนะคะเป็นกำลังใจให้ประธานนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่บอยเลขาเดียพี่เก่งพี่อ้อยนะคะพนักงานทุกคนนั่นคือยาใจของประธานนะคะถ้าวันนี้ต้นกลางน้ำเนี่ยมีปัญหากับประธานทุกคนลองคิดดูสิคะ ทะเลาะกับคนข้างนอกบ้านเนี่ยยังไม่เท่าไหร่จริงไหมคะด่ากันกับลูกสวนแม่งปิดเครื่องไม่ต้องอ่านก็ช่างหัวมัน แต่ถ้าทะเลาะกับคนในบ้านคือกลางน้ำเนี่ยคุณคิดดูซิจะทุกข์ใจแค่ไหน กลางน้ำก็เปรียบเสมือนคนในบ้านจริงไหมคะแต่วันนี้กลางน้ำกำลังใจดีประธานก็มีกำลังใจที่จะสู้ต่อเพื่อพวกเขานะคะเสร็จแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือคนของปลายน้ำนะคะวันนี้ค่ะประธานบอกเลยว่าเตรียมพร้อมเตรียมใจที่จะรับคนปลายน้ำทุกกลุ่มทุกมาจากทุกที่ค่ะเพื่อที่จะให้ทุกคนนะคะมาเริ่มต้นใหม่ที่บ้านหลังนี้ค่ะบ้านที่ไม่มีการสร้างภาพ บ้านที่ไม่มีอะไรจะให้นะคะนอกจากความจริงใจนะคะวันนี้เหมือนที่น้องซุนบอกสินค้าทุกตัวประธานก็ตั้งใจทำนะคะคือตั้งใจทำทุกสูตรเลยเห็นบริษัทไหนเขาขายอะไรดีก็จะไปก๊อปเขาหมดละค่ะเพื่อให้เราได้ขายนะคะแต่ไม่ได้ไปก๊อปสูตรเขานะคะแต่ ซื้อมาชิมซื้อมาแกะสูตรนะคะซื้อทุกอย่างเลยว่าของเขาเป็นแบบไหนยังไงนะคะแล้วข้อของเราจะต้องดีกว่าแบบไหนนะคะ สิ่งหนึ่งที่ประธานมีมากกว่าคนอื่นคือพรสวรรค์ในเรื่องของการปรุงยานะคะทั้งที่ว่าเราก็ไม่ได้เรียนแต่วันนี้ก็จะบอกทุกคนว่า ถึงเราจะไม่ได้เรียนเรื่องการปรุงยาแต่พ่อแม่เราก็เป็นหมอยาจริงไหมคะ เราเกิดมาเนี่ยเด็กๆเนี่ยไม่เคยเห็นโรงพยาบาลหรอกค่ะพ่อแม่ก็ต้มยาแล้วนะคะฝนยายาฝนยาหม้อยาอะไรเห็นหมดจำได้ค่ะงูกัดงูเห่ากัดอะไรนะแม้แต่งูจงอางค่ะยกจะเจาะหัวแล้วนะคะประธานก็จัดการเรียบร้อยเลยนะคะเป็นคนปราบงูด้วยนะคะแล้วก็ถอนพิษงูได้ด้วยนะแมลงสัตว์กัดต่อยคือรู้หมดแม้แต่ยาสั่งก็ทำได้นะคะถูกฝึกมาทั้งหมดเลยนะคะแต่วันนี้จะทำยาสั่ง นะ วันนี้นะคะจะทำยาสั่งนะ สั่งให้คนรักคนหลงทุกคนทั้งประเทศเลยนะคะ <laughs> จะทำยาสั่งนะคะ ถึงแม้ประธานจะเป็นลูกคนเขมร 100% นะคะแต่ประธานก็ไม่มีเรื่องไม่ดีนะคะวันนี้นะไม่มีเอาเวทไสยเวทมนต์ดำอะไรมาใช้เด็ดขาดนะคะเพราะวันนี้ถ้าจะรักก็ให้รักกันด้วยใจนะคะถ้าจะจากก็ให้จากกันด้วยดีนะคะวันนี้นะคะประธานต้องขอบคุณปลายน้ำมากๆเลยนะคะวันนี้ชีวิตประธานนะคะจากเป็นโรค SME ค่ะ วันนี้เอา SME มาบวกกับ MLM ค่ะ เอาความมีวินัยของคน SME เอาหลักการวิเคราะห์ตลาดมาผนวกเข้ากัน แล้วถ้าวันนี้นะคะ ประธานคุยกับน้องซุนว่าทำไมคนทำ MLM ถึงไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเขาขาดการลงมือทำ แล้วเขาถูกปลูกฝังให้สร้างภาพ วันนี้คุณหาเงินได้300แต่คุณต้องไปเลี้ยงข้าวเขา 3,000 น่ะ คุณลองคิดดูว่าคุณจะเก็บเงินได้อย่างไร จริงไหมคะ ธุรกิจเครือข่ายที่ผ่านมาเขาบอกให้เราต้องใส่สูทต้องดูดีต้องกินหรูอยู่แพงจริงไหมคะ แต่วันนี้เราต้องอยู่แบบพอเพียงนะคะ อยู่แบบพอเพียง หา 3,000 กิน 300 นะคะ วันนี้เชื่อไหมคะ งบประมาณที่เราใช้ในการจัดงานเนี่ย ถ้าโรงแรมบอกอาจารย์คำตันว่าประมาณ 300,000 บาท เฉพาะค่าข้าวนะคะ มื้อละ 50,000 ลองคิดดูสิคะ เราทำกินเองอร่อยไหมคะ เนาะวันนี้กินเองมื้อหนึ่งไม่ถึง 3,000 นะคะ นี่คือสิ่งที่เรากินอิ่มเหมือนกันไหมคะ อิ่มเหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะ เราจะปลูกฝังวัฒนธรรมองค์กรเราอย่างไรนะ เราจะทำให้องค์กรของเราเป็นแบบไหน มันอยู่ที่ผู้บริหารนะคะ วันนี้ใครรับได้ไปต่อ ใครรับไม่ได้ก็ถอย เพราะประธานเป็นคนที่ไม่ ง้อคนก็ไม่เป็นนะ แล้วแต่นะ แล้วแต่อยากอยู่ก็อยู่ อยากไปก็ไป อยากทำก็ทำ นี่คือนิสัยประธานนะคะ วันหนึ่งนะคะ รักเกือบตายมาบอกว่าฉันขอไปได้ไหม ได้ เพราะวันนี้เราไม่สามารถพิสูจน์ใจใครให้ใครเห็นได้ ถ้าวันหนึ่งเขาไม่โอเคกับเรา เราก็ต้องปล่อยเขาจริงไหมคะ แต่เราจะต้องเดินต่อ เราจะต้องไปต่อนะคะ วันนี้คอร์สนี้นะคะ ประธานนะอาจจะไม่ได้นั่งฟังตลอดนะคะ แต่ประธานเชื่อมั่นว่าโค้ช 5-6 ท่านเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาเราให้เก่งเหมือนกับท่านได้ และสามารถที่จะทำให้เราเนี่ย มีรายได้นะคะ ที่สามารถทำให้เราเลี้ยงครอบครัวได้นะคะ จากมาเฟียคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่กล้าเช็คอินกินข้าวต่อไปนี้ประธานจะไปเช็คอินแล้วนะคะ <laughs> ประธานเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งนะคะ ว่า ประธานจะไม่กินข้าวนอกบ้านนะคะ เพราะว่าด้วยงานของประธานเนาะทุกคนไม่ต้องพูดถึงเนาะว่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ ชีวิตอยู่ในด้านมืดมาก่อนนะ จากสีดำ สู่สีเทา จากสีเทาสู่สีขาว จากสีขาวสู่สีใสค่ะ ท่านอาจารย์ฉลองรัตน์บอกนะคะ วันนี้นะคะ ประธานไม่ใช่มาเฟียเล่นๆนะ ของประเทศนะ คือเอาจริงนะ เขาบอกว่ามีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังก่อนจะจบนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่ง รวมเงินกันจะเก็บประธานนะ เพราะว่าประธานเป็นก้างตัวใหญ่ของเขาเลยนะ ตอนนั้นอายุประมาณ 25 ปี ประธานขับรถจากหาดใหญ่ค่ะ ไปกับลูกน้อง 4-5 คน นัดโทรคุยกับคนที่สั่งเก็บเลยค่ะ เปิดโรงแรมอิมพีเรียลเลย เลี้ยงข้าวเขาด้วย ทำไมแบร์จะเก็บ วิยดาทำไม ทุกคนเขาจะเรียกประธานว่าวิยดาใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่ามีการเข้าใจผิดนิดนึง คุยไปคุยมาค่ะ คนที่จะสั่งเก็บเราสั่งสินค้าเราเดือนละ 500,000 บาทส่งออกมาเลเซีย คุณคิดดูสิคะว่าความเป็นนักเลงค่ะความกล้าได้กล้าเสีย อย่างน้อยถ้ากูไปอ่ะกูขอเคลียร์ก่อนถ้ามึงจะฆ่ากูมึงยิงกูตรงนั้นเลย แต่ถ้ากูไม่ผิดกูจัดการมึงนะ ประธานเป็นคนแบบนี้จริงๆนะคะที่ผ่านมาแต่วันนี้ประธานมีความสบายใจ ประธานบอกเลยว่าเกิดมาในชีวิตไม่เคยสบายใจเท่ากับมาทำระบบเครือข่าย วันนี้ประธานเห็นคนทำเครือข่ายมีแต่ความจริงใจมีแต่การชื่นชมอาจารย์คำตันคะ เป็นครั้งแรกที่ประธานนอนหลับ นะ แล้วเป็นครั้งแรกที่กล้าเปิดประตูโรงงาน จริงๆถ้าใครมานะท่านอาจารย์ยุทธนามานะ ท่านฉันล็อกประตูนะแต่ก่อนนะต้องล็อกนะต้องล็อกนะลุงโต้ง บอกว่าต้องล็อกประตูนะแต่พอทำเครือข่ายรู้สึกสบายใจนะ รู้สึกผ่อนคลายรู้คุณเข้าใจไหมคะคนที่มันอยู่ใน คุณได้ยินข่าวดังๆนั่นไหมคะชีวิตก็ไม่ได้แตกต่างจากตรงนั้นถูกต้องไหมคะแต่วันนี้ค่ะคนทำเครือข่ายทำให้ความรู้สึกประธาน เปิดใหม่นะจากคนที่ปิดกั้นตัวเองนะคะจากคนที่ไม่คุยกับใครไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับใครนะเดี๋ยวก็โทรลุงโต้งเดี๋ยวก็โทรอาจารย์ฉลองรัตน์อาจารย์ทำไมแบบนั้นอาจารย์ทำไมแบบนี้อะไรแบบนี้คือเป็นคนที่แบบเยอะนะเยอะนะประธานเป็นคนที่เยอะนะเป็นคนใจดีแต่เยอะนะถามตามอนเลยนะ ฉันจิกเลยจริงๆนะถ้าฉันไม่ชอบนะฉันด่าเลยนะเมื่อเช้าก็ด่ากับลูกสวนมาแล้วครึ่งวันค่ะ นะด่ากับโคราชนะ พอเสร็จปุ๊บนะ ประธานบอกว่า ทำไมถึงสบายใจคนเครือข่ายไปไหนชื่นชมแต่กัน เขาสอนไม่ให้นินทากันเขาสอนให้ชื่นชมกันเขาสอนให้รักกันเขาสอนให้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ซึ่งในธุรกิจของประธานมันไม่มีค่ะ นะมันไม่มีเลยในธุรกิจโรงงานนะคะมีแต่ผลประโยชน์มีแต่ข้างใต้ทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นว่าถ้าทุกคนเข้าแคมป์นี้เป็นแคมป์แรกของทุกคนนะคะประธานเชื่อมั่นว่าถ้าต่อไปนะคะเราเอาคนใหม่เข้ามาแบบนี้ ให้เขาทำงานเก่งเหมือนกับเราดีไหมคะ แล้วเราไปอยู่ป.2 จริงไหมคะ แล้วเราเนี่ยค่ะธุรกิจเครือข่ายประธานสรุปให้ฟังง่ายๆคือ พัฒนาคนใต้องค์กรเราให้เก่งแล้วเราจะประสบความสำเร็จแต่ธุรกิจของประธานพัฒนาคนของเราอย่าให้มันรู้ จริงๆนะถ้าแม่งรู้มันไปเปิดบริษัทแข่งกับเราจริงไหมคะเพราะฉะนั้นว่าธุรกิจเครือข่ายคือการส่งต่อความสำเร็จให้กับคนในองค์กรธุรกิจเครือข่ายคือธุรกิจที่สวยงามแต่ทุกคนต้องมีวินัยธุรกิจเป็นสิ่งที่สวยงามมากวันนี้ประธานเปิดใจที่จะรับและเปิดใจที่จะสร้างนะคะวันนี้ถ้าเรามัวแต่ไปสร้างยอดขาย ก็จะขายเหนื่อยพอขายไม่ได้ก็จะท้อแต่ถ้าวันนี้เรากลับไปสัญญากับประธานได้ไหมสร้างผู้นำ10 คนติดตัว นะ10 คนติดตัวท่านจะมีความมั่นคงและมั่งคั่งนะคะแล้วเราเจอกันในแคมป์หน้าและแคมป์ต่อไป เดี๋ยวก่อนที่จะลงจากเวทีขอมอบตำแหน่งนะวันนี้นะคะประธานเหนื่อย ประธานไม่ถนัดนะคะเพราะว่าติด hardcore กลัวว่าบางคนออกไปเขาจะรับไม่ได้ วันนี้ทุกคนรับได้ถูกต้องไหมคะ แต่ในอนาคตเขาไม่รู้ว่าเป็นยังไงให้เขาเจอภาพประธานสวยๆบนเวทีดีกว่า จริงไหมคะ ใช่ให้ประธานอยู่เลี้ยงลูกอยู่บ้านประธานขออนุญาตนะคะแต่งตั้งท่านอาจารย์คำตันเป็น MD เป็นตัวแทนประธานทุกคนว่าเหมาะสมไหมคะ นะคะ พี่เก่งนะขอเรียนเชิญด้านหน้านิดนึงนะคะพี่เก่งนะเป็นผอ.การตลาดประเทศไทยนะเป็นตัวแทนของประธานนะคะมือเชือดค่ะ <laughs> พี่เก่งเป็นมือเชือดนะคะเป็นจะไปกับท่านอาจารย์คำตันนะคะแล้วก็ท่านอาจารย์ฉลองรัตน์เป็นทั้งที่ปรึกษาอาวุโสและเป็นผอ.ฝ่ายการตลาดอาวุโสภาคกลางและภาคตะวันออกอาจารย์เรียนเชิญด้านหน้าค่ะ แล้วก็ท่านผอ.ธนดุลบุตรวงศ์นะคะเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นผอ.อาวุโสภาคอีสานค่ะ พี่อมรค่ะเป็นทั้งที่ปรึกษาแล้วก็เป็น ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดอาวุโสภาคเหนือนะคะ ค่ะส่วนภาคใต้นะคะก็คือบางอารีกับบางอามีนค่ะเดี๋ยวประธานจะทำหนังสือแต่งตั้งให้นะคะ วันนี้ MD มีหน้าที่สำคัญอย่างไรนะเปรียบเสมือนคนที่สามารถเซ็นไม่ใช่สามารถเซ็นได้ประธานเซ็นให้ท่านอาจารย์แล้วท่านอาจารย์ก็ไปดำเนินการสามารถดูแลคนองค์กรเราทั้งประเทศได้ประธานถามลุงโต้งถามทุกฝ่ายแล้วว่าท่านอาจารย์มีความเหมาะสมนะที่จะได้รับตำแหน่งนี้เพราะท่านก็มาจากลูกสวนเกษตรกรท่านมาไม่ได้เพราะผลประโยชน์ท่านบอกว่าชอบคำเดียวที่ประธานพูดคือประธานผ่านคุกผ่านตารางมาเยอะท่านเก็ตคำนี้จริงๆนะก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์นะคะที่มองคนจากเนื้อแท้มองคนที่อุดมการณ์นะคะวันนี้ถ้าผู้นำเรามองคนจากอุดมการณ์นั่นหมายความว่าเขาสามารถที่จะทำนำพาความสำเร็จให้เราได้นะคะวันนี้ท่านอาจารย์ทั้งหมดเนี่ย ไม่มีค่าจ้างโอ้อีกสองท่านเดี๋ยวจะน้อยใจนะท่านหมอปัดเป็นฝ่ายการผู้อำนวยการส่งออกโค้ชหยงเป็นฝ่ายเทรนนิ่งนะคะจัดอบรมสัมมนาทั้งประเทศค่ะ แล้วสิ่งสำคัญนะคะท่านเหล่านี้ไม่มีเงินเดือน <laughs> ไม่มีเงินเดือนนะคะมาด้วยใจมาเพื่อสร้างนะคะที่จะสานสัมพันธ์ความสำเร็จให้องค์กรเราประสบความสำเร็จนะคะขอยินดีต้อนรับผู้บริหารคณะใหม่และผู้บริหารข้างหน้าทุกๆคนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ ทำไมท่านประธานอย่าเพิ่งไปท่านประธานนะทำไมเซอร์ไพรส์ขนาดนี้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมท่านประธานนะครับท่านได้ตัดสินใจแล้วก็ได้
ท่านอาจารย์คำตันท่านบอกว่าท่านไม่กล้าขึ้นเวทีท่านบอกว่าท่านเพิ่งมาประธานก็บอกว่าจริงอยู่ว่าประธานอายุยังน้อยแต่ประธานอาบน้ำร้อนมาเยอะในธุรกิจ ดูคนออกบอกคนได้ มองคนคำสองคำรู้เรื่องอาจารย์คิดว่าประธานเก๋าไหมคะ
ผมต้องซีโรราบครับประธาน นะครับผมซีโรราบคือก็ไม่รู้นะครับนะในเรื่องของส่วนของตัวนี้นะครับไม่แน่ใจว่าท่านประธานมองผมออกหรือมองผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่วันนี้นะครับเมื่อทางบริษัทนะครับมอบหมายหน้าที่ตรงนี้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆแนวทางในการทำงานนะครับผมก็จะขออนุญาตนะครับทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับ
ขอบคุณ
แล้วก็ขอบพระคุณนะครับท่านประธานอีกครั้งแล้วก็
ทุกท่าน ค่ะ
มีอะไรนะครับที่ผมไม่สามารถทำได้นะครับผมก็ต้องขอความรู้จากทุกๆคนขอความรู้จากท่านประธาน
อาจารย์คะ ทะเลาะกับคนอาจารย์ทำไม่ได้หรอกค่ะ
ครับ
อาจารย์ไม่พอใจใครอาจารย์บอกประธานกับพี่เก่งค่ะ
ครับ นะ ก็
ถ้าอาจารย์ไม่พอใจใครอาจารย์บอกประธานกับพี่เก่งค่ะ
ยังไม่รู้ก็ยังกำลังตกใจอยู่นะครับยังกำลังตกใจอยู่
ค่ะ
เพราะว่า บริษัทก็ยังใหม่ๆจริงๆใช่ไหมครับ
พอ
เปิดระบบก็เดือนนิดๆเอง
อาจารย์นิดนึง ประธานขู่โค้ชหยงกับอาจารย์คำตันว่าถ้าท่านไม่ช่วยต้นกระท่อมท่าน500ต้นประธานไม่ซื้อ
ถูกบังคับใช่ไหม
มีของประกันค่ะ
ครับ
เนาะท่านอาจารย์ต้องรับเนาะเพราะว่าถ้าอาจารย์ไม่รับนี่ประธานจะล็อกประตูรั้ว
ก็ เดี๋ยวเราไปคุยกัน <laughs> ในออฟฟิศ
ประธานจะล็อกประตูรั้วลุงต้องเตรียมเด็กเลยนะถ้าอาจารย์ไม่รับนะ
ครับ แล้วก็โอกาสช่วงสุดท้ายนะครับ อยากจะขอรบกวนคณะผู้นำทุกท่านนะครับที่ท่านประธานเอ่ยชื่อเมื่อสักครู่นี้ครับ
ลุงโต้ง
ร่วมถ่ายรูปกับท่านประธานหน่อยครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ
ชิดเลย
สโลแกนของไร่เพชรตะวันปฏิวัติวงการเท่าแก่ไทยสำเร็จได้โดยที่ไม่ต้องใส่สูท Hardcore Model
ใช่ไหมผู้หญิงเขานะครับผู้หญิงเขานะครับ ยอมอะไรก็ยอมได้แต่ยอมไม่ได้อย่างเดียวก็คือความสวย ใช่ไหมครับ ความสวยใช่ไหม
รู้ไหมคะ
ผู้ชายก็ไม่ต่างกันมาก
อาจารย์ทำไมประธานถึงไม่แต่งหน้า
<laughs> ครับ
เพราะถ้าแต่งหน้ากลัวจะสวยกว่าทุกคน
โอเคเอาขอภาพนี้ก่อนนะครับขอภาพนี้ก่อนนะครับนะ ในส่วนของฝ่ายบริหารนะครับ ในเรื่องของบริษัทครับ พร้อมไหมครับ one two three ไอรา